หาดูยากนะคะทุกคน นี่คือตัวอ่อนจักจั่น ตัวนี้ลอกคราบแล้วนะ ลอกคราบแล้วตัวนี้ ตัวนี้ลอกคราบแล้วนี่ เริ่มไต่ แต่ว่าตัวนี้บ่ทันออกจากคราบ ตัวนี้ช็อตเด็ดเลยค่ะ นี่ จักจั่นกำลังสิขึ้นมาลอกคราบ กำลังจะขึ้นมาลอกคราบแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ เราจะตั้งกล้องเลยดีไหม จักจั่นลอกคราบนะคะทุกคน ลอกคราบเสร็จเขาก็จะเกาะอยู่กับลอกคราบเขาแบบนี้ เขาถอดละ เขาถอดร่างละ รอให้ตัวเขาแข็งนะคะ แข็งแรง แล้วเขาก็จะออกจากตรงนี้นะคะ กะสิเหลือตั้งแต่คราบเพิ่นไว้ นี่ ตัวนี้ยังอ่อนอยู่ เพิ่งจะลอกคราบเสร็จนะคะ เขาออกจากคราบแล้วเขาก็สิถอดไว้จังซี่ล่ะ หาดูได้ยากนะคะ หาดูยากมากเลยนะคะทุกคน ตัวอ่อนจักจั่น เพิ่งจะขึ้นจากดินแล้วก็มาลอกคราบนี่ ตัวนี้เขาลอกคราบเสร็จแล้ว ส่วนตัวนี้ยังถอดคราบไม่เสร็จเลยนี่ กำลังจะถอดคราบออกแล้ว ตัวนี้ เราจับอยู่เนี่ย ตัวมันจะเป็นกระตุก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  มันจะออกจากคราบมานะ นี่ มันกระตุกกระตุกแล้วมันก็จะออกจากคราบ หาดูยากมากเลย นี่ ตัวอ่อนจักจั่น ตัวอ่อนจักจั่นค่ะ
ลอกไป
ช่วงนี้รีภาพให้เบิ่งนะคะ สังเกตเบิ่งดีๆ เด้อพี่น้องนะคะ มันจะค่อยๆ ขยับตัวออกมานะ กระดึบกระดึบกระดึบออกมานะคะ จากคราบค่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆ นะคะ